แคทเกม สวัสดีท่านผู้ชม ชาวไทยที่มาดูช่อง MMR TV นี่นะครับเราก็จะมาทำต่อ EP ต่อไปเลยนะครับก็ EP นี้ไง EP ต่อไป EP ที่ 2 นะครับวันนี้เราจะมาสร้างตัวอะไรก็ไม่แน่ใจนะเพราะมันเป็นไข่ภาษาอังกฤษนะครับ เชก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นตัวอะไรแล้วให้ทุกคนหาชื่อมาประมาณสัก2ตัวเพราะผมจะเลี้ยงสัก2ตัวนะครับห้ามชื่อซ้ำแล้วกัน เดี๋ยวเรียกถูกเดี๋ยวเรียกผิด ผมจะสุ่มเอานะแล้ว พระเจ้า ยังไม่ได้สร้างเลยแม่งเกิดซะแล้ว ทุกคนเลี้ยงตัวนี้แม่งเลย ทุยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งตัดสินใจเร็วนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องมีรั้วนะครับรั้วอยู่ไหน เจ้ารั้ว <laughs> รั้วอยู่ไหนรั้วเราก็จะไม่ทำเป็นรั้วเหล็กนะก็ต้องมีกระจกมีอยู่แล้วนี่หว่า แล้วก็ประตูนะประตู อะไรก็ได้ตามใจท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ไม้โอ๊กธรรมดาไม้ธรรมดา ที่ ตัดแล้วนะครับที่ยังไม่เปลี่ยนร่างเป็นอันนั้นนะครับ ก็คือไม้แบบนี้นั่นเองไม้ธรรมดาแบบนี้ ไม้โอ๊กผมจะใช้เป็นโอ้ยไอ้มืดอย่าพึ่งมืด
อยู่กับดิฉันปรินาบุญ
ไม้โอ๊กจะเป็นงี้นะ
ด้วยสถานการณ์
สุ่มไข่ครับตึงดึงดึงผมจะไม่เอาตอนโตแล้วกันผมจะเอาเป็นเด็กแล้วกัน
เพราะว่าเป็นวันที่ผู้ติดเชื้อเกิน 1,000 คน
ตึงตึงตึงสุ่ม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 รับรับรับ หนึ่ง
1,582 คนนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ทำให้วันนี้ศบคชุดใหญ่ต้องมีการออกมาตรการ
สองสาม เอาใหม่ หนึ่ง สองสาม
เพื่อที่จะพยายามยับยั้งการแพร่ระบาดในรอบนี้ให้ได้
ตัวอะไรวะ อาจจะเป็นสัตว์น้ำหรือเปล่า
มาตรการทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด
ตัวนี้สัตว์อะไร ต้องไปสปอนไกลๆนะ
9 เรื่องด้วยกันนะคะ หลักๆก็คือการยกระดับพื้นที่สีแดง 18 จังหวัดด้วยกัน นอกเหนือจากนี้
ไข่ตัวอะไรวะเนี่ย
ยังขอร้องให้มีการทำงานกันบ้างหรือว่า work from home ในช่วง
ไข่มูซอซอรัสเหรอ
2 สัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้
เอาเป็นว่าไม่ต้องสุ่มหรอก
แต่ว่า
ผมว่าสุ่มมันยากเกินนะครับ
นายกได้ระบุนะคะว่าจะไม่มีการประกาศเคอร์ฟิวและล็อกดาวน์โดยคนที่เข้าร่วมประชุมหลักๆวันนี้ก็รวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะซึ่งหลังจากนั้นก็ได้ออกมาแถลงข่าวนายกได้ระบุนะคะบอกว่าขณะนี้โควิดแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว
ผมว่าผมเลือกเดี๋ยว อ่ะ ลง ตัวนี้ดีกว่านะ โอเค ซึ่งที่ก็ต้องราบพอนะจ๊ะนักเรียน
รัฐบาลต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันเพื่อลดความเสียหาย
โอเค ซึ่งเราก็ต้องขุดดิน
ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
แม่งเอ้ยปากกระป้อม
มีการพูดถึงเรื่องวัคซีนด้วยนายกบอกว่าไม่ใช่ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อแต่ว่าจะทำให้โอกาสติดเชื้อน้อยลง
โอ้หาทำเลดีไหม บ้านงูมาสร้างแถวนี้
ซึ่งรัฐบาลก็อยากจะฉีดวัคซีนให้ได้จำนวนมากที่สุดแต่ว่าการสั่งซื้อวัคซีนขณะนี้ต้องซื้อขายตามรัฐบาลเพราะว่าถือเป็นกรณีฉุกเฉินอยู่
อย่างน้อยมันก็เหมือนที่ราบนั่นแหละนะ อย่างน้อยแถวบ้านเราก็ยังมีการามีมัสนะครับ
โดยนายกบอกว่าตอนนี้มีการติดต่อไปยังรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกาเพื่อขอจัดซื้อวัคซีนเพิ่มมากขึ้นด้วย
เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ การามีมัสเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วนะครับ
แต่ว่าระหว่างที่รอวัคซีนนายกบอกว่าอยากจะให้ทุกคนอยู่ในความไม่ประมาทและสิ่งสำคัญตอนนี้คือรัฐบาลจะยังไม่ประกาศเคอร์ฟิวยังไม่ล็
มากเลยมากกว่าเรา มากกว่ามนุษย์เลยนะมากกว่าคนที่วิ่งเร็วนะครับ นี่เหมือนสัตว์ละน่ารู้อะ ว่าผิดแล้วใช่ไหมมันชื่อการามิมัสใช่ไหมแล้วนี้มันขายอ่ะ มันต้องวิ่งเร็วนะมันถึงจะใช้การามิมด
ไม่มีการเคอร์ฟิว
การามิมด ออกจากบ้านเราตรงนี้เลยนะครับ
ไม่ยังไม่ล็อกดาวน์
ก็จะมาสัก
โอเคไหม เห็นใจไงแต่อาจจะต้อง
1บล็อก2บล็อก 3 บล็อกแล้วก็
ลดเวลาลงบ้างนะ
1บล็อก2บล็อก 3บล็อก 4บล็อก 5บล็อก
ผมไม่อยากจะปิดอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละปิดแล้วมันง่ายนิดเดียวแหละ
ก็จะมาเป็นไม้นะครับ
แต่คนเดือดร้อนเป็นใครบ้างล่ะ
เฟือ
แล้วถ้าสมมติเราปิดกันทั้งหมดเคอร์ฟิวกันทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงมาถือพืชกันแล้วเจ้าหน้าที่ก็ติดเชื้อไปเยอะ
5บล็อกพอนะ
เพราะฉะนั้นการที่เจ้าหน้าที่ติดก็มีแล้วประชาชนก็มาผ่านด่านตรวจผ่านจุดสกัดมันก็ติดไปกันมากขึ้นไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ถ้าเอาเยอะนี่ไม่เอาแล้ว นี่ 2บล็อก 3 บล็อก 4บล็อก 4บล็อก
อันนี้ต้องติดตามต่อไปนะ
5บล็อก
มาตรการ 9 อย่างที่ออกมาจากที่ประชุมศบควันนี้ทางคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคก็มีการแถลงรายละเอียด
นี่ นี่นี่ โอ้โห เอ้ยโอ้ย
อันแรกก็คือห้ามดำเนินการหรือว่ากิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเว้นแต่จะได้รับอนุญาตเช่นงดเรียนในสถานศึกษา
เราไม่น่ามาปลูกต้นไม้เลยนะ 1 บล็อก2 บล็อก3 บล็อก
ห้ามรวมกลุ่มกันมากกว่า 50 คนขึ้นไป
เดี๋ยว
มาตรการ 2 คือปิดผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดชั่วคราวมาตรการ 3 ก็คือกำหนดพื้นที่สถานการณ์แบ่ง
1บล็อก บล็อก 3 บล็อก 3 บล็อก 4บล็อก
77 จังหวัดเป็น 2 ระดับ
5 บล็อก
คือสีแดง 18 จังหวัดและสีส้ม 59 จังหวัด
ไม่รู้น่าจะประมาณไหน
สำหรับมาตรการควบคุมแต่ละระดับก็จะต่างกันไปนะคะสีแดงก็คือร้านอาหารห้างที่ร้านได้ถึง
นะครับ คือยุ่งยากมากเลย ตรงนี้เป็นที่ราบแล้ว
3 ทุ่มงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โอเคแต่ก็ช่างแม่งครับ
ห้างเปิดได้ถึง
อย่าบ่นนะครับ
3ทุ่มเช่นเดียวกันส่วนร้านสะดวกซื้อตลาดนัดกลางคืนโต้รุ่งเปิดได้ถึง
บ่นแล้วแก่ไว้นะครับตายไว้ บ่นไว้แก่ไว้ตายไว้
5 ทุ่มและสนามกีฬายิมฟิตเนสเปิดได้ถึง 3 ทุ่มเท่านั้น
โอเคเราต้องรีบนะครับ
ส่วนจังหวัดสีส้มร้านอาหารทานได้ถึง
นี่โอเค
5 ทุ่ม
โอเคโอเค
งดดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร
นี่ครับเราจะปิดตรงที่เราไม่จำเป็นนั่นเอง
และห้างสรรพสินค้าเปิดได้ถึง 3 ทุ่มเช่นเดียวกัน
นะครับ
มาตรการที่ 6 ก็คืองดจัดงานสังสรรค์หรือว่างานรื่นเริง
โอเค 1 บล็อก2 บล็อก3บล็อก 4 บล็อก
มาตรการ 7 คือขอให้ภาคเอกชน
5บล็อก เนี่ย เอาบล็อกประมาณตรงนี้
ให้พนักงานทำงานจากบ้านหรือว่า work from home แบบเต็มรูปแบบนะคะและมาตรการที่
ปะเกอ ปะเกอ
8 คือถ้าเกิดติดเชื้อให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบแนวปฏิบัติตัว
นี้ถ้าโห ตอนนี้นี่มัน
อันที่ 9 คือให้ศบคชุดเล็กประเมินสถานการณ์
แย่จัง
2 สัปดาห์โดยระหว่างนี้ถ้าเกิดพื้นที่ใดมีความรุนแรงมากขึ้น
แค่แถวนี้พอแล้วแหละ รู้สึกจะไม่รอดแล้ว
นายกรัฐมนตรีจะให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดประเมินสถานการณ์และยกระดับการควบคุมได้ทันทีซึ่งมาตรการทั้งหมดจะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 18 เมษายนถึง 30 เมษายนและจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งใน
นะ โอดรู้ตั้งแต่ตรงนี้เลยพี่น้อง
2 สัปดาห์ค่ะ ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้มีจำนวน
1บล็อก 2บล็อก 3 บล็อก4 บล็อก5บล็อก โอเคประมาณนี้นะครับ
1,582 คนทำให้ยอดรวมสะสมของประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่
แล้วก็ใช้ไม้ต่อนั่นเอง
39,035 คน รักษาตัวในโรงพยาบาลตอนนี้
1 บล็อก2บล็อก ปะเก
1461 คนนะคะส่วนยอดผู้ติดเชื้อที่เกิน 1,000 คนต่อเนื่องมา
คือนี้ยาวเพราะ
3 วันแล้วพบยังเป็นกลุ่มหลักที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง
อะไรรู้ไหมทุกคน ยาวเพราะเราต้องขุดเนี่ยแหละ
โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้พบ
ใช่ยาวเพราะขุดเนี่ยแหละ
312 คนเชียงใหม่พบรองลงมานะคะก็คือ
นะ แถวที่สองก็จะเป็นกระจกนะตรงไม้ก็ไม่เกี่ยวหรอก
272 คนและสงขลาวันนี้พบเพิ่ม 89 คนค่ะ
ตรงไม้คือเราจะกาดระยะนั่นเอง
ส่วนจังหวัดซึ่งไม่เคยพบผู้ติดเชื้อเลยก็คือสตูลวันนี้ก็ปรากฏมีผู้ติดเชื้อแล้วนะคะเป็นหญิงชาวญี่ปุ่นมีภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพเดินทไปท่องเที่ยวที่นั่น
1บล็อก 2บล็อก 3 บล็อก 4บล็อก 5 บล็อกโอเคตรงนี้ ใช่ปะ ถ้าผิดขออภัยนะ 1บล็อก2บล็อก3บล็อก4บล็อก
ที่นั่นไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อจนกระทั่ง
5บล็อก6บล็อก
แจ้งว่าติดโควิด
เอาแม่
จึงเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลสตูลและผลออกมาเป็นบวกโดย
โอ๊ยยุงกัด นี่กูมันหน้ามาอึดอัดตอนมืดเลย
มาแก้เหี้ยอะไรรัดนี่
ขอ หาผ้าก่อนผมหนาวผมยุงกัดมากเลยทุกคน อุ้ยไอ้เหี้ยยุงโอ้
อืม
โหทุกคน เวลาอัดคลิปนี้มันมีเรื่องยุ่งยากอย่าง ขนาดใส่เกงขายาวนะ โอ้โห มาต่อ โอ้ยเหี้ย
อืม
นะครับโอ้
ปิดดิ
มึงมองเป็นเหี้ยอะไรแล้ว
ปิดดีๆดิ
มึงมองไปแล้ววะ
อืม
เฮ้ยมึงมอง
ให้บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อย่าเพิ่งมืดดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งมืดดิ
ไปที่สถาบันบำราศนราดูรอย่างเช่น
โห
ประชารัฐพรรคเพื่อไทย
โห
โดยเข้าไปรับ
โอ้ย
ตั้งแต่ช่วงเช้าหนึ่งในนั้นก็คือ
ยุงกัดมากไม่น่ามาอัดเลยนะ รู้สึกคนอาจจะไม่ไหวแล้วนะครับ
ซึ่งมักจะมีการโต้ตอบ
คือกูเนี่ยแหละจะไม่ไหวแล้วนะครับ รู้สึกจะไม่ไหวแล้วนะครับ
อยู่บ่อยครั้ง
ไม่ไหวแล้วครับจะตายแล้วจะตายแล้วเอือตายแป๊บเอือ
นะคะว่าส่วนตัวมองว่ากระทรวงเนี่ย
1บล็อก2บล็อก3บล็อก4บล็อก5บล็อก ต่ออีก
เสี่ยงสูงให้แคบลงพร้อมเสนอให้พิจารณามาตรการ
อ้าว
work
ไม่เลย
ขออภัยค่ะ home isolation แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่มีการติดเชื้ออาจจะกักตัวอยู่ที่บ้านได้
เฮ้ยทุกคนผมไม่ได้กดเว้ย
เพื่อที่จะเก็บ
1บล็อก2บล็อก3บล็อก4บล็อก5บล็อก1บล็อก2บล็อก3บล็อก4บล็อก
ที่เรียกว่า Home Isolation หรือให้ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ
5บล็อก
ได้กักตัวรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ด้วย
1บล็อก2บล็อก3บล็อก4บล็อก5บล็อกนี่การระยะถูกมาก โอเคต่อไปเราก็จะกั้นกระจกนะแล้วประตูก็ นะครับก็ตรงนี้แม่งเลยแล้วกันนะครับ ประตูก็จะตรงนี้นะครับเราก็ ชั้น อันที่สองนะครับอุ้ย อันที่สองคือกระจกนะครับ รู้สึกโทรศัพท์ผม บังๆนะ บองเลยโทรศัพท์กู ไม่ เสียรุ่นเลย เสียรุ่นเลยเสียรุ่นเลยเสียรุ่นโทรศัพท์เลย ทุกคน หายใจไม่ออกเลย
ลงไว้ปิดให้ดียาก
เนี่ยโอ้ เยอะๆโอ้ยเท้าเลย
อืม
เพราะว่าเชื่อว่าแพทย์ยังสามารถใช้
อุ้ยเหมือนเลื่อยเลย
รักษาได้แต่ว่าอาจจะมีการ
ว่านี่ครับ
ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปในอนาคต
ปิดให้ดีดิยุงกัดขาห่า
นี่ไม่ได้ตัด ต้นฉบับเขานะครับทุกคน
ผมไม่ดีๆ เอ้า
โอเค ผมกัดมากเลย
เอาดึงผ้าออกทำไมอีกอ่ะ
ดึง ดึงเลยนะครับ
อีห่า
โอเค
เรามีคณะกรรมการวิชาการทางการแพทย์ในการพิจารณา
คนดูโหโคตรร้อน
วิธีการรักษา
ทั้งร้อน
นะครับระยะเวลาการรักษา
ทั้งยุงกัด ทุกคนดู
แล้วก็ระบบของการ
เป็นชีวิตที่น่าสงสารนี่สิ
ดูแล ผู้ป่วย ตรงนี้เป็นเรื่อง
งับมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับผม
หลักการแพทย์เลยเพราะฉะนั้นผมจะใช้
นะครับแล้วก็
นโยบาย
จะพูดไปอย่างนี้เลยนะครับผม
เชิงบริหารเข้าไปก้าวก่าย
งับ
ไม่สมควร
งับงับ
ส่วนยอดผู้รับวัคซีนในประเทศไทยตอนนี้มีผู้ได้รับสะสมนะคะ
ไม่รู้จะใหญ่เมื่อ 2 1บล็อก2 บล็อก 3บล็อก4บล็อก
586,032 คน ซึ่งก็คิดเป็นเพียง
โอ้โห
0.1 ของประชากรทั้งประเทศเท่านั้นค่ะ
6บล็อก
พักสักครู่ช่วงหน้าไปดูโควิดในอินเดียนะคะหลังจากที่ผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้น
งงแล้ว ไม่รู้ว่าผมกล้าระยะเท่ากันนะ
200,000 รายต่อวันทำให้ตอนนี้บางโรงพยาบาลต้องมีการใช้เตียงผู้ป่วยร่วมกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไปดูที่อังกฤษด้วยเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องที่น่ากังวลอีกเนื่องจาก
ทำได้ยังไงเอาไปอย่างนั้นเลย นะครับ จะสวยหรือไม่สวยก็ช่างแม่งมันนะครับ
พบการกลายพันธุ์ของไวรัสอีกหนึ่งตัวพักสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
อย่างน้อยเราก็ทำให้มันใหญ่แล้วก็สวยนะครับ ถึงมันจะไม่เท่ากันก็คือ
หญ้าของพะยูนตายหมดเลย
อุปสรรคเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เราลองปลูกใหม่ได้ไหมคะ
เนี่ย
ทานอาหารให้ครบ5หมู่
โอ้ยแค่คลิปแรกมันยากเลย
แล้วเสริมด้วยไฮคิววันทอปซูเปอร์โกใหม่สูตรที่มี 2SL ผสานซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะพร้อม
มาดูคลิปต่อไปเราจะทำไงครับ เนี่ย
DHA
ประมาณสัก4บล็อกพอนะครับ
มาช่วยพะยูนกันเยอะๆนะคะ
ให้เขาออกไปเผชิญทุกความท้าทายด้วยตัวเอง
นะผมก็ เข้าไปก็อย่างนี้อ้าว
ไฮคิววันทอปซูเปอร์โก
เซราท็อปใช่ไหมแกเข้ามา ตายนะ เอือแล้วก่อนนะ เซเรโลลาลาลาท็อป ไม่ใช่เซราท็อปมันชื่ออะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ตายโอ้ คลิปมันขึ้นมาพอดี
ยกระดับขีดสุดของคุณภาพชีวิต โรงพยาบาลกรุงเทพพัฒนาไม่หยุดสู่ขีดสุดการดูแล
อันนี้ครับ ตรงนี้แหละที่มันจะลงมาได้นี่ เนี่ย ย้ายมันขึ้นมานะครับย้ายมันขึ้นมา เนี่ย ประมาณนี้ก็จะทำหลังคาเลยแล้วกัน นะครับโอเค เพราะถ้าใหญ่เกินมันก็จะจิบหนาแล้ว แล้วนะจะมืดอีกแล้ว โอ้พระเจ้า โอเคโอเคโอเค ระวังพ้นหน่อยโอ้ย สร้างจนปวดมือเลยทุกคน
จะตบยุงมาหน่อยนะ
สร้างจนปวดมือเลยทุกคนโอ้โห โอริชีตเลย โอ้ครั้งนี้ปวดมือสร้างจนปวดมือทุกคนคิดดู เราจะสร้างหลังคาด้วยนะเผื่อมันเป็นสัตว์ บินได้ ต่อไปนะหลังคาเราก็จะเป็นกระจกนะครับ อุ๊ย นะครับโอ้โห เราจะได้มองเห็นไดโนเสาร์ทางข้างบนนะครับผม โอเคเราก็ขึ้นมานะครับผมว่า ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้มันจะตั้งชื่อตัวอะไรนะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ตั้งชื่อ มาให้ได้เลยนะครับเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับมันไม่มีเพศบอก ไม่แน่มันอาจจะมีเพศนะแต่ผมไม่รู้อะ แล้วรอไข่ แล้วเราฟักไข่รอเลยนะครับ โอเค2 ฟองพอดี
อยากลองอะไรเข้มๆหน่อยไหม
เนาะ โอเคก่อนอื่นแล้วก็ เราต้อง ตอนนี้ ระหว่างเราไม่อยู่นะครับเราก็ ต้องทำน้ำนะไว้ก่อนนะครับเผื่อมันหิวน้ำนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาครับเรามาสร้างกันเถอะเลยนะพี่น้องนี่ไง วงแรกใหญ่ไหม โห ผมบอกแล้วผมจะสร้างให้ดีขึ้น เพราะตอนเนี้ย สร้างดีจะพอไหม
อืม
แล้วคลิปต่อไปก็จะเริ่มขี้เกียจมากเลยขี้เกียจโอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว่างรอนะ โอ้ย โอ้ย เนี่ยโอ้ ละลายหมดแล้วอันไหนอันไหน โอ้โห ปั๊บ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 
ให้บ้านและคอนโดจาก AssetWise เชื่อมต่อความสุขถึงกันบริษัท AssetWise จำกัดมหาชน
เราจะ ทำทอสด้วยนะทอ ส นะครับ เวลาดึกๆแล้ว
อินเดียกำลังสาหัสกับการระบาดของโควิด
เขาจะไม่รู้นะว่า
-19 นะคะวันนี้วันเดียวติดเชื้อถึง
อะไรคือ จังไรอะไรอะเดอ
216,000 คน
อะโดนะ
ถือเป็นการติดเชื้อที่สูงที่สุดในโลกนะคะ ทุบสถิติหลายประเทศที่มีการติดเชื้อหลักแสนก่อน
เรามาดูกันระหว่างเรา ก่อนระหว่างเราสร้างเนี่ยเขาจะเกิดเลยไหม
ทำให้ขณะนี้โรงพยาบาลหลายแห่งที่นั่นกำลังขาดแคลนเตียงพยาบาลอย่างหนัก
เราจะตั้งชื่อว่าอะไรสองตัวนี้นะทุกคนคอมเมนต์นะครับ
และมีภาพที่ทำให้หลายคนต้องเป็นกังวลมากขึ้นนะคะถ้าเกิดอยู่บางโรงพยาบาลตอนนี้
โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว
ผู้ป่วย2 คนใช้เตียง1เตียงร่วมกันแล้ว
โอเคทุกคน
โดยตอนนี้โรงพยาบาลหลายแห่งในอินเดียก็เต็มไปด้วยผู้ป่วยญาติผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่
เราจะเข้าไปในบ้านก่อนนะ วันนี้เราอาจจะเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ซึ่งผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ตอนนี้ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
ตอนแรกนะครับ เนี่ย
ถังออกซิเจนรวมถึงเตียงผู้ป่วย
เวลาจะเข้าใช่ไหม เนี่ยแบบ
ตอนนี้
เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะมันจะเป็นไงนะครับระหว่างแบบ
ความสามารถในการรับผู้ป่วยของโรงพยาบาล ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยมากกว่าความ
แบบ เราอยู่ในบ้านใช่ไหมเราเพิ่ง
สิ่งที่มีถึง 2เท่าด้วยกัน
เราแบบ เรานอนเสร็จแล้วใช่ไหมเราตื่นมา แล้วเราก็เดินมาทางนี้เดินมานี้เดินมานี้
We are definitely
ออกมาจากบ้านไม่ต้องปิดประตูก็ได้นะแต่
overburdened.
ผมอยากปิด
We are already working at the full capacity, rather double of the capacity.
เดินทางนี้ไม่ได้นะมันจะเข้าไม่ได้ ต้องเดินทางนี้นะครับ
Our initial
โอเคนะ
ICU beds were less, but now we have increased the
พอเดินเข้ามา ทางนี้ก็จะรอ
just double the number of ICU beds.
ต้องระวังไดโนเสาร์ด้วยนะก็จะเจอบ่อน้ำนะครับ
Initially we had only 54 ICU beds. Now we have 300 plus ICU beds.
แล้วก็ นี่ไง แบบ
We are already overstretched,
แบบเนี้ย หลัง จากนั้นนะระหว่างเรารอไข่
and if you see the number of admissions, today we have 158 admissions.
ฟักอีก ครั้งหนึ่งนะเราก็ต้อง ทำต้นไม้นะ เพาะ
นาน
Not alone.
ต้นไม้
All sick
นะ
นาน
patients, all severe patients, all patients with oxygen less
ว่า ไปหน่อยเงี้ย
พอกต้นไม้นะ
than 92, 90.
เราก็จะเอาต้นอะไรก็ได้นะต้นใหญ่ต้นเล็กต้น
ไม่เฉพาะจำนวนที่สูงขึ้นเท่านั้นนะคะแต่ว่าอาการของผู้ป่วยหลายรายที่อินเดียก็มีอาการหนักเช่นเดียวกัน
ขนาดกลางนะครับ หรือต้นขนาดสูงก็ได้ แต่ผมจะเอาต้นแบบ
คำถามคือทำไมยอดผู้ติดเชื้อในอินเดียจึงสามารถเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ต้นเดิมนะต้นแอฟริกันนะครับ ใช่ปะมันชื่อต้นอะไรไม่รู้นะ
มี 2ปัจจัยหลักด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกก็คือการแพร่ระบาดของไวรัสกลายพันธุ์
แต่มัน
โดยเฉพาะจากสหราชอาณาจักรแอฟริกาใต้แล้วก็บราซิลนะคะ
มีอะไร
เนื่องจากเป็นไวรัสที่เรียกว่า
มันชื่อสิ้นสุดไหม
variant of concern หรือว่าไวรัสที่มีการกลายพันธุ์อย่างน่าเป็นห่วงซึ่ง
น้ำด้วย เอ้ยจะฟักแล้วจะฟักแล้ว
3ตัวนี้สามารถแพร่กระจายได้เร็วกว่าไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิม
โอเคมา ก่อนที่จะฟักนะครับเราก็ต้อง ตรงนี้แม่งไม่ต้องละ
ปัจจัยที่2 ก็คือประชาชนกาดตกนะคะแล้วก็ละเลยมาตรการควบคุมโรคระบาดในประเทศ
ตรงนี้แม่งไม่ต้องละ ตรงนี้แม่งไม่ต้องละ
อย่างเช่นภาพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้ยกูว่ากูสร้างเองอะ
มีชาวอินเดียนับล้านคนเดินทางไปที่เมืองหริทวารที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศเพื่อเข้าร่วมพิธี
ต้นไม้ ว่ากูสร้างต้นไม้เองดีกว่าแห่งดีกว่า
กุมภเมลาซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดของศาสนาฮินดู
เองนะ
ก็พากันไปชำระล้างร่างกายในแม่น้ำคงคาเพื่อเป็นการล้างบาป
นะครับแล้ว อ้าวเฮ้ยกูเอา กูจะเสกไม้โอ๊กมาทำไมตั้งหลายอัน
แม้ว่าทางรัฐจะใช้ประกาศมาตรการควบคุมโรคระบาดอย่างเข้มงวดแต่ว่าภาพที่ออกมาก็ตรงกันข้ามนะคะเพราะว่าไม่มีใครที่
เรามาดูกันว่ามันคือตัวอะไรนะครับ อุ้ย โอ้ต้นมันใหญ่จริงนะเนี่ย
ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคระบาดที่รัฐประกาศออกมาเลย
เราต้องสร้างแบบใหญ่ๆนะ โอ้โห นี่หลอกเฟี้ยวหลอกเฟี้ยว จริงนะน้อง แวนเว้นไปบานเจ็ด วางเว้นไปบานเจ็ด ไม่จริงใช่ไหมนี่
ผู้ติดเชื้อสะสมอินเดีย 14 ล้าน1แสนรายเสียชีวิตไปแล้ว
เนี่ยเนี่ย นี่เนี่ย
173,000 รายนะคะปัจจัยที่ทำให้ผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงมาก
นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อันหนึ่งที่สำคัญก็คือการแพร่กระจายของไวรัสกลายพันธุ์ที่อินเดียเจอ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่ เราต้องเอาค่ะ
3 สายพันธุ์เลยนะคะ
เราต้องเอาอาหารไว้เผื่อด้วยนะ
ขณะนี้ 3 สายพันธุ์นี้กำลังถูกจับตามอง
โอเคอาหาร
แต่ว่าในอนาคตอาจจะมี variant of concern หรือว่า
ก็ มันอาจจะกินแค่สา
ตัวไวรัสกลายพันธุ์ที่น่ากังวลเพิ่มมาอีก ตอนนี้ในสหราชอาณาจักรกำลังจับตาดูอีกตัวหนึ่งเป็นไวรัสกลายพันธุ์
มันไม่รู้นะผมมันอาจจะกินแค่สามานะ ก็จะมีข้าวสาลี
สายพันธุ์อินเดียนะคะที่มีชื่อว่า B1617
แครอท สัตว์กินเนื้อก็จะกินเนื้อ
ซึ่งสายพันธุ์นี้เป็นการกลายพันธุ์ในตำแหน่ง
เนื้อนี้ครับ หาก่อน
ที่สำคัญถึง2 ตำแหน่งด้วย
เนื้อ วัวนะครับเนื้อวัวดิบ
ทางนักวิทยาศาสตร์และนักระบาดวิทยากำลังศึกษาถึงอันตรายของมันค่ะ
นะครับ โอเค เจอสัตว์อ๋อเป็นไก่ตัวที่
โดยข้อมูลจากหน่วยงานสาธารณสุขของอังกฤษระบุนะคะว่าตอนนี้
เราเคยฟังนะครับโอเค ใครอยากตั้งชื่อให้มัน
มีผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์จากอินเดียแล้ว 77รายนะคะ
ชื่ออะไรครับ คอมเมนต์นะเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับโอเค
ในจำนวนนี้ 73 รายพบในอังกฤษส่วนอีก 4 รายพบในสกอตแลนด์
ไม่รู้จะกิน จะขี่ได้ไหมนะครับ
และขณะนี้อินเดียและสหราชอาณาจักรกำลังอยู่ระหว่างการศึกษาไวรัสโควิดกลายพันธุ์ที่ชื่อว่า B1617
แต่ตัวนี้คือกินเยอะ มากๆ เอาล่ะ ใครอยากให้สองตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ความน่ากังวลก็คือว่าไวรัสตัวนี้มีการกลายพันธุ์ถึง
คอมเมนต์นะถึงมันจะขี่ไม่ได้นะ
2 ตำแหน่งที่เป็น 2 ตำแหน่งสำคัญ
ขี่ไม่ได้เราก็จะเลี้ยงนะครับถ้าขี่ได้เราก็เลี้ยงเหมือนกัน
ก็คือตำแหน่ง E484Q
เนาะ
และตำแหน่ง 4L52R
มาเรามา
ซึ่งอยู่บนหนามโปรตีนของไวรัส
แล้วเราจะมาเจอกัน
ซึ่งที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ก็พบนะคะว่าทั้งสองตำแหน่งนี้
คลิปหน้าดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ
มีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการแพร่ระบาด
ถ้าชอบก็ว้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์
รวมไปถึงเพิ่มความสามารถในการหลบหลีกจากการตรวจจับของระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ด้วย
กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพราะว่าผมรู้แล้วทำไง
แต่ว่าแม้การศึกษาจะยังไม่ชัดเจน
ทำประตูทางนี้นี่แหละ
แต่ว่าการระบาดของโควิดสายพันธุ์อินเดียในสหราชอาณาจักรนี้
มันจะสวยไหม ก็ไม่แน่ใจ
กำลังสร้างความกังวลนะคะ เพราะว่าแปลว่าตอนนี้โควิดกลายพันธุ์ในสหราชอาณาจักรถ้าเกิดอินเดียมันรุนแรงเนี่ยเขาจะต้องรับมือ
มันอาจจะสวยก็ได้นะใครจะไปรู้ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกันใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์
ไวรัสกลายพันธุ์ จากเดิมที่มีอยู่หนึ่งตัวแล้วก็คือไวรัสของตัวเองก็คือไวรัสจาก
และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ครั้งหน้านะ
ราชอาณาจักรนั่นเองนะคะ
ต่อไปใครอยากให้ชื่อว่าอะไรคอมเมนต์นะครับ
ส่วน การพบโควิดตัวใหม่จากอินเดียก็เลยสร้างความกังวลนะคะเพราะว่าสหราชอาณาจักรเพิ่งจะคลายล็อกดาวน์เฟสที่ 2ไป
ผมจะเปลี่ยนชื่อให้นะสองตัวนะ ถ้าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้นะ เพราะผมดูเพศไม่เป็นนะครับ เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเอาไว้ดูเพศเลย
และตอนนี้ผู้คนกำลังออกมาใช้ชีวิตเหมือนกับตามปกติเลยนะคะ
เนี่ย อะไรดูเพศอ่ะ แต่มันไม่มีนะครับ
นี่คือบรรยากาศของกรุงลอนดอนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ทุกคนก็คอมเมนต์มานะว่าจะให้มันชื่ออะไรนะครับ
ซึ่งเป็นวันแรกที่รัฐบาลคลายล็อกดาวน์เฟส 2 ซึ่งอนุญาตให้ผู้คนออกมาสังสรรค์และทำกิจกรรมนอกบ้านได้
ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เหมือนผู้ชายหรือผู้หญิง จะตั้งอะไรก็ตั้งเลยนะครับ
โดย
ผมไม่ว่าแล้วผมจะมา
บรรยากาศแบบนี้ก็เกิดขึ้นทั่วประเทศโดยมีเงื่อนไขนะคะว่าอนุญาตเฉพาะร้านอาหารที่เปิดโล่งเท่านั้นแต่ว่า
เรียกมันแบบนั้นละกัน แบบ ที่ทุกคนตั้งให้นะครับโอเค
ประชาชนยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือตลอดจนรักษาระยะห่างนะคะ
<coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ปิดคลิปจบ
หลังจากคลายล็อกดาวน์เฟส 2 แล้ว
พูดปิดคลิปไปแล้วนะก็บ๊ายบายเลยบาย
บางคนยังต้องมาตรวจหาเชื้ออยู่